และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปูปูปู
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่สอง อัศวินจอมสะอึก
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์นะเด็กๆ อรุณสวัสดิ์ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วสกูบัสปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปูนปูน
ฉันคืออัศวินผู้กล้าหาญเที่ยงธรรมโดบี้
โดบี้ ครั้งนี้นายเป็นพระเอกละครเวทีต้องแสดงให้เต็มที่นะ
ปูปูวางใจได้การแสดงของเราจะต้องเรียกเสียงเฮจากผู้ชมได้แน่นอน เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดเลย
สุดเลย
เก่งมาก
ว้าวเท่มากหล่อสุดๆไปเลย
เด็กๆทุกคนพร้อมจะแสดงละครเวทีคืนนี้กันหรือยัง พวกเราพร้อมแสดงแสดงให้สุดฤทธิ์นะปูนปูน โรงเรียนอนุบาลซันชาย อรุณสวัสดิ์คุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์ปูปู
ครูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย่เย่เราถึงแล้ว
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนานนะงั้นฉันกลับก่อนละปูนปูน ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกันนะ
แล้วเจอกันนะ
เด็กๆทุกคนจ้าเวลากินอาหารไม่ควรรีบร้อนนะไม่งั้นเราจะสะอึกได้
คุณครูแซนดี้ให้ผมเป็นพระเอกผมต้องรีบกินรีบไปเตรียมตัวแล้วฮะ
คุณครูแซนดี้สะอึกคืออะไรฮะ
บ๊อบบี้สะอึกก็คือ เอ๊ะ
คุณครูแซนดี้ผมกินเสร็จแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวนี่โดบี้
คุณครูแซนดี้ผมไปเตรียมตัวก่อนนะ
โอ้โห <laughs> โดบี้กินข้าวเร็วติดจรวดสมกับเป็นพระเอกจริงๆเลย
ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ต่อไปจะเป็นโชว์อันน่าตื่นตาตื่นใจของเด็กๆโรงเรียนซันชายค่ะอัศวินปราบมังกรร้าย
เด็กๆน่ารักน่าหยิกจังเลย
ถึงตาเธอแล้วชิชี่ ชิชี่สู้ๆ
ลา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 ฉันคือองค์หญิงน้อยของราชาซันชายฉันชอบเดินเล่นในสวนของปราสาทที่สุดเลย
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ อันนี้มันเสียงอะไรกันนะ
ว้าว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 ฉันคือบ๊อบบี้ผู้โหดเหี้ยมอำมหิต องค์หญิงน้อยชี่ชี่แสนสวยจงตามข้าไปปราสาทมังกรซะ
เอ๊ะ
ว้า
ฮะ
ว
ไม่นะปล่อยข้าไปเจ้ามังกรชั่ว
ฮ่าฮ่า
ชิชี่แสดงเก่งมากเลย
ลาลาลาฉันคือราชาแพนดี้แห่งอาณาจักรซันชาย องค์หญิงที่น่ารักของข้าไปไหนแล้วล่ะ
ราชาแพนดี้ราชาแพนดี้องค์หญิงชี่ชี่ถูกมังกรชั่วจับไปแล้ว
ฮะ องค์หญิงชี่ชี่สุดที่รักของข้าถูกมังกรชั่วจับไปแล้ว ข้าอยากให้อัศวินผู้กล้าสักคนช่วยนางกลับมาให้ได้
ว้าวนี่คือฮีโร่ของพวกเราอัศวินโดบี้
โอ้
ว้า
อัศวินมาแล้ว
ว อัศวินมาแล้ว
กราบทูลฝ่าบาทภารกิจช่วยองค์หญิงกระหม่อมจะจัดการเอง
อัศวินโดบี้มังกรตัวนั้นร้ายกาจมากเจ้าต้องระวังตัวให้มากๆนะ
ปกป้ององค์หญิงเป็นหน้าที่อัศวินตลอดกาลอัศวินโดบี้จะขอสู้ไม่ถอย
ขอสู้ไม่ถอย
ขอสู้ไม่ถอยขอ
ขอสู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอย
สู้ไม่ถอย
ว้าวโดบี้ทำดีมากทุกอย่างไปได้สวยเลยแฮะ
ที่นี่คือปราสาทของมังกรชั่วสินะข้าจะต้องปราบมังกรซะแล้วพาองค์หญิงกลับสู่อ้อมอกราชา
ว้า
เจ้ามังกรชั่วปล่อยตัวองค์หญิงซะ
อัศวินโดบี้ช่วยข้าด้วยนะ
ว้าวองค์หญิงเป็นของข้าฮ่าฮ่าใครหน้าไหนก็ช่วยนางไม่ได้
บ๊อบบี้จัดเต็มมากเลยลูก
เจ้ามังกรข้าเป็นอัศวินผู้
ฮะ
เฮ้ยข้าเป็นอัศวินผู้ อัศวินผู้เที่ยงธรรมจะจัดการ จะจัดการ
อ๋อ
แย่แล้วโดบี้สะอึกแล้วสงสัยเมื่อกี้กินข้าวเร็วแง่แง่ โดบี้โดบี้โดบี้หายใจลึกๆหายใจลึกๆแล้วก็ปล่อยลมหายใจ
เข้า
โดบี้ไม่ต้องเครียด เกิดอะไรขึ้นน่ะ
หนูคนนั้นเป็นอะไรไปล่ะ
โอ้ยตายสิ ไม่ได้การเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นต้องเรียกปูปูแล้ว
ฮ่าเอ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูโดบี้สะอึกบนเวทีไม่หยุดการแสดงไม่อาจดำเนินต่อไปได้แล้ว
เข้าใจแล้วสกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
โดบี้สะอึกต้องรีบช่วยด่วนเราควรเลือกโหมด รถพยาบาล ปูปูแปลงร่าง คุณหมอปูปูปฏิบัติการปูนปูน อาฮ่าคุณหมอปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน เออ
ปูปูโดบี้สะอึกหนักมากเลยการแสดงสะดุดแล้วทำไงดีล่ะทำไงดี
คุณครูแซนดี้ไม่ต้องห่วงคุณหมอปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
โดบี้ นายช่วยเล็งดาบให้แม่นหน่อยได้หรือเปล่า เอาเอา
บ๊อบบี้โดบี้ต้องการให้นายช่วยอ่ะ
ว้าว
ได้เลย เออ สมกับที่เป็นอัศวินโดบี้ผู้กล้าหาญเที่ยงธรรมจริงๆแพ้แล้ว
เออมันแน่นอน
โดบี้สะอึกหนักกว่าเดิมแล้วสิต้องรีบรักษาด่วน
ว้าว ใครทำร้ายมังกรน้อยของข้า
ฮะปูปู
ฮะปูปู
ถูกต้องข้าก็คือเจ้าของปราสาทมังกรเอ้ยมังกรตัวพ่อ
มังกรตัวพ่อเหรอ
ท่านพ่ออัศวินโดบี้นั่นรบชนะมังกรน้อยของท่านเออ
นี่บังอาจทำร้ายมังกรน้อยของข้าเหรอ รับมือข้าอัศวินโดบี้มังกรพ่นไฟปุนปุน โดบี้รับไปสินี่เป็นลำแสงรักษาการสะอึกนะ
รักษาเหรอเฮ้ย ลำแสง
โดบี้โดบี้ปูปูมาช่วยนายรักษาอาการสะอึกแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เจ้าอัศวินตัวร้ายลองอีกทีมังกรพ่นไฟ
มาเลย
สู้เขานะอัศวินโดบี้
เข้มแข็งไว้นะ
เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะสแกนโดบี้ โดบี้สะอึกรักษาสำเร็จ
ฮะ
อัศวินโดบี้รีบลุกขึ้นมาปราบมังกรร้ายสิ
ว้าว อัศวินพ่ายแพ้แก่ข้าแล้วองค์หญิงผู้น่าสงสารต่อไปจงอยู่ที่ปราสาทมังกรเถอะปูนปูน
ไม่นะอัศวินโดบี้รีบลุกขึ้นมาเร็ว
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาเร็ว
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาเร็ว
ปล่อยองค์หญิงซะ ปล่อยองค์หญิงซะ เจ้ามังกรร้าย
ฮ่าฮ่าฮ่าอัศวินโดบี้อย่าฝืนสังขารเลยปุนปุน
อัศวินผู้เที่ยงธรรมไม่พ่ายแพ้แก่ความชั่วร้ายหรอกดูข้านะ ดาบแห่งความเที่ยงธรรมโปรดมอบพลังสยบมังกรร้ายย่า
อ้าว โอ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
เยี่ยม
ใจจัง สนุกมากเลย
สนุกจริงๆ เมื่อกี้ทุกคนเล่นสมบทบาทมากเลยจ้ะ โดยเฉพาะโดบี้เดินหน้าสู้ไม่ถอยเหมือนอัศวินเป๊ะเลย
เอ๊ะ แหงอยู่แล้ว เพราะผมคืออัศวินผู้กล้าหาญโดบี้
งั้นอัศวินโดบี้ผู้กล้าหาญต่อไปกินอาหารอย่ากินมูมามอีกล่ะรู้ไหม
อืม
เออ ฉันรู้แล้วล่ะปูปู
สถานีเกล็ดความรู้เฮ้เฮ้
เด็กๆทุกคนจ้า เวลาทานอาหารเราไม่ควรรีบร้อน ไม่งั้นจะสะอึกเอาได้นะ
คุณครูแซนดี้มีวิธีจัดการกับการสะอึกไหมครับ
หายใจเข้าลึกๆ ปรับอากาศในปอด ดื่มน้ำมากๆ สามารถช่วยบรรเทาอาการได้จ้ะ
เข้าใจแล้ว อาการสะอึกจัดการได้ เด็กๆไม่ต้องตื่นตระหนกนะปูนปูน
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วจ้า ลาก่อนนะจ้าเด็กๆ
ลาก่อนจ้า ลาก่อนนะทุกคน
ลาก่อน นะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น